ครับ มารวยครับ มื้อนี้ออกแต่เช้าครับมื้อนี้ โอ้โห เอออันนี้เบาครับ อาที่สบายใจรวย ใส่นอกมันเนาะแล้วมานี่มานี่ มานี่มานี่ ครับ อากาศค่อนข้างสิหนาวครับ เริ่มเริ่มหนาวมาแล้วครับ ครับเขาเพิ่นเจ็บแล้วครับ เพราะว่า อากาศหนาวฝนบ่ค่อยมีครับเขาก็สิแห้งเร็วครับ เก็บเขาแล้วก็ล็อกเรียบร้อยครับ อ้าว คันว่าล็อกมารวยก็ยังหลอยอยู่ เออ บ่มีปัญหาสำหรับมารวยครับ ทางสะดวกครับ ไปได้แต่มารวยครับ เอาแล้วมารวยได้ยินเสียงงัว <laughs> เออ สงสัยครับสงสัย สงสัยงัว <laughs> เพราะว่างัวหลายครับ เพิ่นสิเลี้ยงงัวไว้หลายครับ มารวย ได้ยินเสียงงัวนี่โลกเลกโลกเลกแล้ว <laughs> แต่ไปเจอตั้งแต่ไปพ้องัว แม่เพชรครับ มารวยก็ค่อนข้างสิ สงสัยงัวอยู่ครับ บ่ไปเด้อครับได้ยินเสียงงัว ครับอาการก็สิเปลี่ยน เริ่มเริ่มตกใจ เอาแล้ว ไปแล้ว ครับหน้าตานี่คือนะ <laughs> แล้วก็บ่ถือกับงัวครับยินเสียงงัวบ่ได้ครับ ครับหลังจากตื่นงัวครับ มารวยครับ น้องถุงเงินครับ กับลูก อากาศ พอดีครับ อ้วนครับ มาบัดใดก็อ่อนซ่อนลูกน้องถุงเงินครับแต่ตัวอ้วนครับ โอ้โห เออ ถุงเงินก็ อากาศหนาวครับฮดตุยูตียีอยู่ครับ ลูกน้องถุงเงิน โอ้มีหาว <laughs> ทักทายแต่เช้า ครับมาด้วยครับ ช่วงนี้ไว้ใจไว้เลยครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งเศร้าเป็นฮีตใหม่ๆครับครับ ตัวผู้ครับ เอาแล้ว เบิ่งอาการมารวยครับ ลองเบิ่งครับ <laughs> เออ ไปแล้วครับ ครับหลังจากไป เยี่ยมแม่ถุงเงินกับลูกครับ มารวยครับ ครับ น้องออมสินครับเอาแล้ว เดี๋ยวออมสินเอาแล้วอัตเตอร์ โอ้ว่าธรรมดาเอาแล้ว มาเลยครบทีมเลย เดี๋ยว มื้อนี้มาเลยเขาบ่ได้ครับมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นปล่อยครับ ครับกังฟูครับโอ้โหค่อนข้างสิ ดูนั่นแน่ ออมสิน <laughs> เออบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา ออมสินครับ น้องเล็ก ในบ้านเพิ่นครับบ้านแม่นกครับแล้วเหี้ยขาว่าเขียว <laughs> เออธรรมดาซะทีเดียว อย่าหลุดออกมาเด้อหลุดออกมางานใหญ่เลย ครับข้างในครับมีตังครับเอาแล้ว มีนกพออยู่ลงอ่างเลย ครับเบิ่งครับ <laughs> ลงไปในอ่างเลยนกบ่อยู่ ครับ ส่วน มารวยครับได้ตะเลาะอยู่หน้าบ้านครับ น้องออมสินน้องเล็กครับแน่แน่แน่ มานี่มานี่อย่าออกไปถนน โอ้โห มีตัง ครับ ของมักครับมีตัง มักน้ำครับ อืมกังฟูครับ ฟูนาโนเอาแล้วมารวยเบิดแนวสิเฮ็ด <laughs> เออ มารวย <laughs> ออมสินนิ้วขามาแย่อีก <laughs> เออ ไปตามผู้ใหญ่เบิดเอาแล้ว ครูครับ ด้านในครับมีตังครับ <laughs> ลงไปดุดยังในหันน้อน้อ อ่างอ่างเลี้ยงป่ามันครับ ตังตัง บ่ยอมขึ้นเลย ยางต่วมเตรียมต่วมเตรียมไปได้นำ มารวยกับเขาได้เลยครับ <laughs> เข้าไปแล้วงานใหญ่เลย เพราะกังฟูนาโน่ครับน้องออมสินมีตังครับ เพิ่นบ่ได้ขังครับมื้อนี้ปล่อยไว้หน้าบ้านครับ มารวยครับ ครับหลังจากเล่นน้ำได้สักพักนึงมีตังครับออกมาแล้วครับ หัว หัว หัวยังติดผักอยู่ครับ ตังตัง ตัง อีกจิบหลักฐานไว้ครับมีตัง เออ ส่วนมาเรื่อยครับ ขับมากก็สิได้ประมาณนี้ครับเข้าไปบ่ได้ครับ เพราะว่าด้านใน หลายซะเหลือเกิน ครับนาโนครับ ครับหลังจากปล่อยได้สักพักหนึ่งบ่ไหวมาเลย เออควบคุมยากครับเห็นตัวผู้บ่ได้มีแต่แล่นใส่ครับ ต้องเอากลับเข้ามา ผูกไว้ครับ ครับผมลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้ออกแต่เช้าเลยครับ พาน้องมารวยออกไป เหี่ยวครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ